อย่างตอนนี้มันก็มีข่าวว่าทักษิณจะยึดมหาดไทย หลายๆคนก็มองโอ้โหทักษิณนี่จะยึดมหาดไทยนะ ไม่ได้เป็นนายกหรอกแต่เป็นพ่อนายกยึดมหาดไทยมานักการเมืองได้ประโยชน์อะไรอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงใครนะ ยึดมหาดไทยมาปุ๊บเราก็เป็นไงมีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภออบจ เทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้านพวกนี้คืออะไร เป็นกลไกรัฐ ถ้าสมมุติว่า พรรคไหนนะครับยึดมหาดไทยมาเป็นของตัวเองสมมุติว่าอยู่กับเพื่อไทยเพื่อไทยก็สามารถที่อะไรแต่งตั้งโยกย้ายปลัดกระทรวงผู้ว่าในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน อะไรต่ออะไรต่างๆควบคุมอบจเทศบาลอะไรต่างๆเยอะแยะ พวกนี้ก็คืออะไรเป็นกลไกรัฐ มีส่วนในการเข้าถึงประชาชนอะไรต่างๆนะครับนะสามารถที่จะใช้คนเหล่านี้ช่วยในการหาเสียงเพราะอีกสองปีจบแล้ว นะถ้าไม่รีบยึดมหาดไทยตอนนี้จะรีบเมื่อไหร่เข้ามาก็เปลี่ยนตัวผู้ว่าเปลี่ยนอำเภอ เอ่อเปลี่ยนหมด นะเอ่อตำเอ่อนะครับนะกับทุกวันนี้ก็ดูแลตำรวจก็เปลี่ยนผู้การจังหวัดเปลี่ยนผู้บัญชาการเปลี่ยนผู้กำกับ นะอันนี้ก็โรงพักของเราอันนี้ก็นายอำเภอของเราจังหวัดของเรา อะไรอะไรของเราหมดปลัดกระทรวงก็ของเรา นะประเทศก็ของเราคืออะไรอะไรเป็นของเราหมด ทุกวันนี้ก็สวก็เป็นไงของเราสวสีน้ำเงินอ่าอ่าจะทำอะไรปุ๊บก็ไงก็แล้วแต่กูกูอยากจะแก้รัฐธรรมนูญกูก็แก้ไม่แก้กูก็ยับยั้ง เออใครอยากจะให้ผ่านกฎหมายอ่ะ Entertainment Complex นะจะผ่านยังไงไปเจอแต่สวสีน้ำเงิน มันต้องไปถาม คนสีน้ำเงินด้วยกันหรือเปล่าถามพรรคสีน้ำเงินไหมอะไรเงี้ยนะอำนาจต่อรองมันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือชีวิตจริง นะครับไม่มีหรอกครับสวยกยกมือไปตามหลักการเหตุผลอะไรไม่มีนะครับ มันต้องแล้วแต่ว่าเขาส่งสัญญาณมาเฮ้ยสีน้ำเงิน อ่า walk out อ่านะครับเห็นนะพอมีอะไรกูไม่พอใจจะแก้รัฐธรรมนูญอะไรเอ่อสวสีน้ำเงินลุกขึ้นมาคนหนึ่งแล้วบอกว่าเราไม่เห็นด้วยเราขอ walk out หายไปร้อยสามสิบแปดคนเลย คือสวเดี๋ยวนี้ บางคนบางท่านแล้วกัน เขาไม่ได้แบบเออมีจิตวิญญาณมีอุดมการณ์ของความเป็นนักการเมืองหรือผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญมาตราเท่าไหร่ร้อยสี่สิบสี่หรืออะไรผมจำไม่ได้นะ เขาบอกเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่ใช่หรอกครับมันเป็นผู้แทนของพวกสีน้ำเงินด้วยกัน นะเออนะไม่ต้องบอกว่าสีน้ำเงินคือใครก็เอาเป็นว่าสวสีน้ำเงิน กับนักการเมืองสีน้ำเงินก็สีเดียวกันไงก็แล้วแต่ว่า ใบสั่งจะมาแบบไหนก็ นะไม่พอใจอะไรก็ยืนขึ้นมาคนเดียวแป๊บเดียวก็เป็นไงออกหมดเสื้อผ้าก็สีน้ำเงินไม่สีน้ำเงินก็สีสีเหลือง แล้วมันก็มีข่าวลือจากกอรมนว่ามีพรรค นะมีพวกที่ชอบใส่เสื้อสีน้ำเงินอะไรก็เป็นไง ดูดูข่าวไหม แอบอ้างสถาบัน รายงานกรมนที่ทาง พรรคฝ่ายค้านพรรคส้มก็เอามานำเสนอ มีพวกที่ชอบใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยแอบอ้างสถาบันจนต่อมา เจ้าของพรรคสีน้ำเงินบอกว่าไม่เป็นความจริงรายงานเนี่ยไม่จริงเลยเราคือพวกเทิดทูนสถาบัน นะครับนะ นะสุดท้ายกรมนไม่รู้โดนบีบหรือไงเนอะต้องมาแก้ข่าวว่ารายงานคลาดเคลื่อน <laughs> คือ คือผมจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนเวลาดูข่าวเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงพรรคไหนอะไรไงนะ นะพวกสีน้ำเงินทั้งหลายเนี่ย นะไม่ว่าสวหรือว่าการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย คือพูดถึง สถาบัน นะเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่า จนกรมนระบุเลยพวกนี้แหละครับพวกที่แอบอ้างสถาบัน นะครับนะเออนะครับกรมนนะเออ นะครับ คนก็ โดยทั่วไปก็เพ่งเล็งไปพรรคส้มพรรคส้มก็อะไรเกาะซออ่า เกาะซอนอะไรอ่ะบ่อนทำลายเรียกอะไรเสาะเกาะอะไรแหมผมเรียกยาก นะ ก็เออเออเรียกไม่ถูกเลยช่วยพิมพ์หน่อยบ่อนทำลายอะไรเซาะก่อนอะไร พรรคส้มจริงๆไม่มีอะไรนะที่ผ่านมาเขาอาจจะไปไปคิดจะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองแต่เขาเออเซาะกร่อนอ๋อ <laughs> เซาะก่อนบ่อนทำลายวันๆนี่ก็โยนขี้พรรคส้มไปพวกนี้ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ความจริงไม่มี ผมเคยคุยกับสสพรรคส้มหลายคน นะครับเคยคุยกัน นะครับก็เคยคุยที่เขามาที่มาที่สำนักงานบอกไม่มีหรอกใครจะไปล้มในหลวงทุกคนเคารพบูชาหมดแม้กระทั่งผมเอง ดูวันนี้ยังใส่เสื้อเหลืองเลยด้วยนะนะครับ ไม่มีแล้วครับพรรคส้มไม่มีใครเขาจะไปล้มสถาบันจะไปล้มได้ไงเขาอยู่มาตั้งตั้งแต่ก่อตั้งประเทศแล้ว นะครับนะและพระองค์ท่านก็ไม่ได้ทำความทุกข์ยากอะไรให้ใคร มันก็ไปยัดข้อหาเขาล้มล้างสถาบัน ไม่มีครับ อย่างมากเขาคิดแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองพอนี้รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญสั่งก็เลิกแล้วไม่พูดแล้ว มันก็ยังยัดอยู่นะ ยัดข้อหาให้ไอ้ความจริงไอ้ฝ่ายรัฐบาลบางพรรคในตัวดีเลยกรมนบอกเลยพวกเนี้ยชอบพูดถึงสถาบัน นะเอ่อชอบเวลาในสภาก็พูดเลยยกย่องแต่ความจริงก็คืออะไรเอาไปใช้ประโยชน์ทางการเมือง นะครับจนกรมนนี่ใส่ไว้เลยนะไอ้พวกนี้แหละคืออยู่ในกลุ่มแอบอ้างสถาบัน นะครับเข้าใจนะ อ่า นะครับนะสบายสบาย จุกรู อืม คุณสุทธิศักดิ์บอกนักการเมืองงานไม่ทำกินแต่เงินเดือนภาษีอย่างเดียว อืม นะฮะ อันนี้คือเรื่องที่ว่าเราติดตามเสพข้อมูลข่าวสารก็เสพไว้ทั่ว ไอ้ยึดมหาไทยมาไม่ใช่เราก็เพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งครั้งหน้า มันไม่นึกถึงประชาชนหรอก ส่วนชาดาเนี่ยพรรคอะไรอ่ะพรรคคุณอนุทินเนี่ย พรรคน้ำเงินเนี่ย อันนั้นที่เขาพูดในสภาเนี่ยเขาแดกดันแจกไปเลย นะบอกให้แจกไปเลยนะเออแจกไปเลยประเทศชาติจะได้ชิบหายก็แดกดันแจกไปเลยหมื่นนึงแจกไปสองหมื่นเลยตังเราเยอะประเทศเรา เออตังเยอะนี่คือหมายถึงว่าเรามียังยังสามารถไปกู้ได้อีก ถ้าถ้าตังยังไม่พอนะครับ เออฝากไปยังพี่ชาดานะสนามหลวงยังเหลือนะเนี่ยเอาสนามหลวงไปจำนำได้ไหมเนี่ย สนามหลวงอ่ะ คือทุกวันในประเทศเรามีแต่เงินกู้เจอหน้าใครก็จะกู้เขาอย่างเดียว นะครับเพราะนั้นก็เขาแดกแดกให้แดกแจกไปเลย ประเทศชาติจะได้ชิบหายพูดง่าย อ่านะ ปัญหาเรื่องเขมรกับไทยรบกันไม่มีอะไรแล้วครับ ผมดูแล้วเหมือนกับการ ผมดูแล้วคือการสร้างข่าวขึ้นมาว่าจะมีสงครามอะไรเงี้ย นะครับนะจะเหมือนกับจะมีสงครามสงครามนะครับแล้วก็เขมรก็ใกล้เลือกตั้ง ก็ปั่นกระแสรักชาติมาเราจะไม่ซื้อสินค้าไทยเอ่อแล้วก็ท่านสมเด็จฮุนเซนท่านก็บอกไม่ได้ เราถอยไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในดินแดนของเราผู้ลุกลานคือไทยต้องถอยไป คือท่านพูดแบบนี้มันก็ทำให้ คนไทยก็เลยเกิดความโกรธแค้นอ่ะเพราะว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนอ่ะ ก็ฝากท่านฮุนเซนด้วยความเคารพนะท่านไม่น่าจะโพสต์แบบนี้เลยทัวร์ไทยเลยลงเต็มเลยต้องปิดเลย อะไรที่นามสกุลไทยเนี่ย <laughs> ต้องนั่นเลยแล้วก็ไปรณรงค์อย่าซื้อสินค้าไทยโซเชียลเขมรก็ไปกันใหญ่คือไม่เกิดประโยชน์ จริงๆแล้วผมว่านะไม่มีการรบกันจริงไม่มีการยิงกันจริงอะไรหรอกมันก็แค่นี้แหละตายไปศพมึงก็สังเวยไป นะครับเพราะทักษิณกับฮุนเซนก็เหมือนพี่น้องเหมือนญาติกันจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมั้งยกหูไปก็จบแล้ว มันก็เหมือนกับผมไม่รู้นะผมคิดว่ามันเหมือนละคร สร้างละครขึ้นมาสร้างข่าวขึ้นมาคนเนี่ยสนใจเฮ้ยสงครามจะเกิดขึ้นแล้วเว้ยคนก็เลยไม่ไปถามน้องอุ้งอิง ว่าเอ่อคุณพ่อจะติดคุกไหมคดีตัวเองที่รับโอนหุ้นเสียภาษีหรือยัง โดนครอบงำจากคุณพ่อหรือเปล่า เศรษฐกิจตกต่ำจะแก้ปัญหายังไงเรื่องภาษีทำ นะครับข้าวยากหมากแพงทำไงการท่องเที่ยวทุกอย่างแย่หมดเลย เอาไงดีคะคนจะได้ไม่ถามไม่ถามเรื่องสงครามแทน นะครับนะมันก็เหมือนกับแบบ ผมว่ามันเหมือนมีประเด็นเบี่ยงเบนขึ้นมาไม่มีหรอกผมว่าไม่มีสงครามอะไรหรอก มีแต่สงครามน้ำลาย นะนะเบี่ยงเบนความล้มเหลวในการบริหารประเทศ ในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจพี่น้องว่าจริงไหมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดชด้วย นะครับจุกรู นะครับนะนะฮะสบายสบายนะคือวันหยุดจะคุยสบายๆครับพี่น้องครับไม่ต้องไปคิดไปอะไรต่างๆอยู่บ้านก็นั่งทบทวนตัวเองไป เนี่ยบ้านผมเนี่ยมันอยู่แถวแถวซาฟารีเวิลด์ตื่นขึ้นมาก็มีเสียงนกเสียงกาเต็มไปหมดเพราะข้างๆนี่ยังเป็นท้องนาอยู่เลยแถวๆบ้านผม คลองสามวา นะเขตคลองสามวานี่ก็เป็นท้องนา นะครับ เสียงนกเสียงกาต้นไม้เต็มไปหมดแถวบ้านผมบ้านผมก็มีต้นไม้เยอะด้วย นะ นะนะครับ เอออ่านะครับประกาศให้เขมรเป็นผู้ลุกลานแล้วยิงถล่มอ๋อ นะครับจุกรูนะครับ อ่ารับหลังก็ตั้งคาสิโน อืมนะครับอืม นะครับแจกเงินไปเลย เอ่อคนจะได้รักประเทศเจ๊งไม่เป็นไรอืมนะครับนะนะครับ นะถูกนายจ้างฟ้องยางพาราแผ่นดิบมีความชื้นเก็บไว้หนึ่งปียางแห้งความชื้นอยู่มาตรฐานแต่ฟ้องว่าขโมยอ๋อครับ ถูกฟ้องก็ต้องสู้คดีไปอ่ะ เราไม่ได้ทำผิดเราก็หาเหตุผลหาอะไรบ้าไปสระแก้วปิดด่านแล้วครับ คุณชาลีนะครับปิดด่านแล้วครับก็ดีครับ ถ้าเกิดครับเขมรเขาอยากจะท้าทายนะก็เราก็ส่งเขมรกลับไป ส่งกัมพูชากลับไปสระแก้วปิดแล้วเหรออ๋อคุณชาลีนะอ่าจริงเท็จยังไงก็ลองไปดูนะ